Today, energy demands are on the rise, yet its supply remains inadequate. This results in high energy price and burden on the global economy. Since energy is the essence of world economics, we strive to continue contributing through innovations. สแกนอินเตอร์ A leader in energy innovations and technologies across Asia Pacific.
จากประสบการณ์ดำเนินธุรกิจด้านพลังงานและพลังงานทางเลือกมากกว่า 30 ปี ทำให้บริษัทสแกนอินเตอร์มีความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับแก๊สธรรมชาติอยู่ในระดับผู้นำประเทศ ทั้งในด้านธุรกิจสถานีหลักเอกชน ธุรกิจขนส่งแก๊สธรรมชาติ ธุรกิจสถานีบริการแก๊สธรรมชาติ NGV มากกว่า 10 สถานี ธุรกิจซ่อมบำรุงสถานีบริการ NGV ธุรกิจซ่อมบำรุงรถโดยสารปรับอากาศใช้เชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติ และธุรกิจขายแก๊สธรรมชาติอัดเข้าโรงงานอุตสาหกรรม โดยที่เรามีอุปกรณ์ลดแรงดันที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเราเอง สแกนอินเตอร์ไม่เคยหยุดคิด เรายังมีการวิจัยและพัฒนาถังบรรจุแก๊สธรรมชาติที่มีน้ำหนักเบามากเป็นพิเศษ ที่สามารถลดต้นทุนการขนส่งเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถผลิตถังประเภทนี้ได้ นอกจากนี้สแกนอินเตอร์ยังมีธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มากกว่า 220 เมกะวัตต์เพิ่มขึ้นอีกในปี 2019 ซึ่งผมมองว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้บริษัทก้าวมาเป็นผู้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านพลังงานในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างสมบูรณ์แบบ
ผมดร.ฤทธี กิจพิพิธนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน การเซ็นสัญญาของบริษัท Joint Venture ข้ามชาติ บริษัทสแกนอินเตอร์เองเนี่ยเรามีการลงทุนต่างประเทศอยู่แล้วด้วยนะครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีบริษัทร่วมทุนจากต่างชาติเข้ามาร่วมทุนในประเทศไทย ตลอดเวลา 33 ปีในการดำเนินงานของสแกนอินเตอร์ เราได้มุ่งมั่นกับการสร้างการเติบโตทางธุรกิจพลังงานสะอาด โดยเรามุ่งเน้นโดยเฉพาะธุรกิจแก๊สธรรมชาติ เราได้ก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านแก๊สธรรมชาติแบบครบวงจร โดยริเริ่มจากการเป็นผู้ก่อสร้างสถานีแก๊สธรรมชาติ NGV ผลิตอุปกรณ์สำหรับแก๊สธรรมชาติอย่างครบวงจร ยังเป็นผู้ขนส่งแก๊สธรรมชาตินอกแนวท่อไปยังสถานีเอกชน และสถานีนอกแนวท่อ ไปจนถึงเป็นผู้จัดจำหน่ายแก๊สธรรมชาติเข้าโรงงานอุตสาหกรรมในรูปแบบของแก๊สธรรมชาติอัด หรือที่เราเรียกว่า iCNG นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการขายแก๊สธรรมชาติในรูปแบบของแก๊สธรรมชาติเหลวนะครับหรือว่า LNG ที่เราเรียกว่า iLNG รายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยปัจจุบันเรามุ่งเน้นนะฮะพัฒนาธุรกิจแก๊สธรรมชาติทั้ง iCNG และ iLNG ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีอัตราการเติบโตสูง อีกทั้งเรายังได้รับการตอบรับที่ดีและได้รับความไว้วางใจจากผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศไทย ส่งผลให้การดำเนินงานของบริษัทเนี่ยเติบโตไปได้ด้วยดี และแน่นอนครับทำให้มีบริษัทต่างชาติสนใจเข้ามาร่วมทุนในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ ส่วนทางด้าน Shizuoka Gas Company Limited เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศญี่ปุ่น ก่อตั้งมายาวนานกว่า 100 ปีนะฮะตั้งแต่ปี 1910 มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับและเชี่ยวชาญด้านพลังงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมแก๊สธรรมชาติ ยอดขายสูงเป็น1ใน 4 ของบริษัทประเทศญี่ปุ่น หรือประมาณ 1,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี นอกจากธุรกิจแก๊สธรรมชาติแล้วเนี่ย Shizuoka Gas เนี่ยยังมีการลงทุนในธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วยนะฮะในประเทศไทย แล้วก็ธุรกิจ LNG ด้วยในประเทศสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย ในการร่วมมือกันระหว่างบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชนกับ Shizuoka Gas ในครั้งนี้นะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก เพราะสแกนอินเตอร์ก็มีเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็เป็นผู้นำทางด้านแก๊สธรรมชาติอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับแล้วก็ Southeast Asia ส่วน Shizuoka Gas เนี่ย มีพันธมิตรที่เหนียวแน่นทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ในปัจจัยทั้งหมดเนี่ยนะครับจะช่วยผลักดันให้เกิดโอกาสในการขยายธุรกิจแก๊สธรรมชาติสู่ระดับนานาชาติ ร่วมกันสร้างเครือข่ายแก๊สที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ผมมั่นใจว่า Shizuoka Gas เนี่ยจะเป็น strategic partner เป็นคู่ค้าเป็น partner ที่สำคัญ ที่ช่วยชูศักยภาพของเราได้อย่างเป็นอย่างดี และมีผลงานยิ่งใหญ่ทางด้านแก๊สธรรมชาติระดับสากลออกมาให้ชื่นชมในอีกไม่ช้าแล้วก็อีกต่อไป โดยคาดว่าภายหลังจากการเข้าร่วมลงทุนของ 2 บริษัทชั้นนำด้านแก๊สธรรมชาติในเอเชียอย่างนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ขยายฐานลูกค้าผู้ใช้ CNG และ LNG เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10 รายต่อปีนะฮะ 10 รายต่อปีนี่เราเรียกได้ว่าประมาณ 20-30% ต่อปี สามารถดันยอดขายนะฮะจากปริมาณเดิมเนี่ยประมาณ 5,000 ล้าน BTU ต่อวัน เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งจากที่คาดการณ์คือเป็น 10,000 ล้าน BTU ต่อวัน สามารถดันรายได้ได้สูงถึง 1,500 ล้านบาทต่อปี การร่วมมือกันกับ Shizuoka Gas ในครั้งนี้นะฮะเพื่อดำเนินธุรกิจแก๊สธรรมชาติอัดสำหรับภาคอุตสาหกรรมหรือ iCNG และแก๊สธรรมชาติเหลวสำหรับอุตสาหกรรมหรือ iLNG ภายใต้บริษัทเครือข่ายแก๊สไทยญี่ปุ่นจำกัด ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการขับเคลื่อนธุรกิจแก๊สธรรมชาติของเราให้มีความแข็งแกร่งและขยายสู่ภูมิภาคอื่นๆ เราจะไม่หยุดยั้งในการคิดค้นและพัฒนาเพื่อแสวงหานวัตกรรมใหม่ๆนำมาต่อยอดการดำเนินธุรกิจ และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานของประเทศไทย ให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคงต่อไป
Kishida is not able to attend this meeting in person due to the ongoing influence of COVID-19. I'd like to read a message on behalf of Mr. Kishida.
ก่อนอื่นนะต้องกราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในงานที่ท่านประธานฮิโรยุกิ คิชิดะ บริษัท Shizuoka Gas Company Limited ท่านไม่สามารถมาร่วมงานในการประชุมวันนี้ได้ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กระผมจึงขอเป็นตัวแทนสำหรับท่านประธานในวันนี้ครับ
Good afternoon, ladies and gentlemen from ScanInter, Thai-Japan Gas Network, and everyone attending this ceremony. My name is Hiroyuki Kishida, the President of Shizuoka Gas. I am very regretted that I am not able to attend this ceremony in person because of the ongoing influence of COVID-19. So I'd like to express our great appreciation to everyone through Mr. Ishiyama, who is participating in this ceremony on behalf of Shizuoka Gas.
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งจากบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน บริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัด และผู้ร่วมงานทุกท่านในที่นี้ ผมฮิโรยุกิ คิชิดะ ตำแหน่งประธานบริษัท Shizuoka Gas Company Limited ผมเองรู้สึกเสียดายมากที่พลาดโอกาสมาร่วมงานด้วยตัวเอง เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 อย่างไรก็ตามกระผมขอส่งเป็นข้อความผ่านคุณโทโมฮิเดะ อิชิยามะที่เป็นตัวแทนของบริษัท Shizuoka Gas Company Limited ในงานวันนี้
I have been told that ScanInter and its stakeholders took the great initiative in preparing for our company's smooth participation in the Thai-Japan Gas Network from the SPA signing ceremony on August 5th last year to today's closing. I would like to express my sincere gratitude to all of you here and everyone involved in ensuring this ceremony is held in a safe manner.
ต้องขอขอบคุณทีมงานบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน ที่ได้ช่วยนำการดำเนินงานในส่วนของการก่อตั้ง และการร่วมลงทุนบริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัดได้เป็นอย่างดี และราบรื่นมาโดยตลอด ตั้งแต่ที่เรานั้นได้เริ่มเซ็นสัญญากันในวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและขยายธุรกิจในครั้งนี้
As of today, I am very pleased and deeply impressed that Shizuoka Gas will be jointly working on the development of the business, Thai-Japan Gas Network together with ScanInter. And I feel once again great expectation and responsibility for this business.
การร่วมลงนามในสัญญาในครั้งนี้ ผมมั่นใจว่าทีมงานบริษัท Shizuoka Gas Company Limited และทีมงานจากบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน จะร่วมกันพัฒนาให้บริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัดประสบความสำเร็จตามที่พวกเรานั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
Thailand is the first country in which our company developed its overseas energy business. The company's first participation was in a natural gas-fired IPP project in 2015, followed by the participation in a solar power generation project and investment in Thai-Japan Gas Network, positioning Thailand as the number one core area for Shizuoka Gas global expansion.
ไทยนะคะถือว่าเป็นประเทศที่เราได้มีการขยายธุรกิจเกี่ยวกับพลังงาน ซึ่งโครงการแรกของเรานั้นจะดำเนินการเกี่ยวกับ Natural Gas Line IPP ในปีคริสตศักราช 2015 ต่อเนื่องด้วยโครงการเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ และการร่วมลงทุนในบริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่น จำกัดในครั้งนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานในประเทศไทยนั้นเป็นเป้าหมายหลักค่ะ ในการพัฒนาและการขยายธุรกิจอย่างจริงจัง
We have great expectation for the development of the business of Thai-Japan Gas Network together with ScanInter, is a leader in Thailand's industrial CNG business. Meanwhile, our company has developed its city gas business in Japan for more than 110 years, and we possess considerable gas-related know-how. We hope that two companies will work together to further develop and grow the business of Thai-Japan Gas Network, fully leveraging the capabilities of both companies.
พวกเรานั้นมีความเชื่อมั่นว่าการร่วมลงทุนในบริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัด ระหว่างบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน ผู้นำก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย และบริษัท Shizuoka Gas Company Limited ผู้คร่ำหวอดในธุรกิจก๊าซในประเทศญี่ปุ่น พร้อมประสบการณ์มากกว่า 110 ปีนั้น ทั้งสองบริษัทจะช่วยกันส่งเสริมจุดเด่นและร่วมกันพัฒนาให้บริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัดประสบความสำเร็จค่ะ
Mr. Ishiyama and Mr. Ota from our company, who are attending the ceremony today, will now work together with ScanInter for the business of Thai-Japan Gas Network in a highly integrated manner. I am confident that these two people will be able to contribute greatly to the development of Thai-Japan Gas Network.
คุณโทโมฮิเดะ อิชิยาม่าหรือว่าคุณทอมซัง และคุณอาซึชิโอตะหรือว่าคุณโอตะซัง ตัวแทนของบริษัท Shizuoka Gas Company Limited ที่ได้มาร่วมงานกับบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน ภายใต้บริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัด โดยผมนั้นเชื่อมั่นว่าทีมงานทั้งสองจะมีส่วนช่วยในการดำเนินการ และพัฒนาบริษัทเครือข่ายก๊าซไทยญี่ปุ่นจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Simultaneously, Shizuoka Gas intends to provide as much support as possible in sales and marketing and technology from Japan. We also hope to contribute to the development of Thailand by expanding sales of natural gas, which is becoming increasingly important in the energy transition in order to realize further decarbonization in countries and the world. We hope that this project will further deepen the relationship and development of the two companies, and we wish good health to everyone present here. Thank you very much.
บริษัท Shizuoka Gas Company Limited เองได้มีแผนในการจัดเตรียมทีมงาน เพื่อเข้ามาสนับสนุนทั้งในด้านของการขยายฐานลูกค้า การตลาด และการนำเทคโนโลยีที่มีนะคะมาช่วยพัฒนาธุรกิจในด้านต่างๆ และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับธุรกิจก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงยังช่วยส่งเสริมพลังงานสะอาดคู่กับสิ่งแวดล้อมในภาพรวมอีกด้วย พวกเราเชื่อมั่นว่าทั้งสองบริษัทจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี และท้ายที่สุดนี้ผมในฐานะหนึ่งตัวแทนของ TJN ก็ขอให้ทุกท่านในที่นี้ประสบกับความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ ขอบคุณมากครับ
จากวันนี้นะครับที่เราร่วมมือกันกับ Shizuoka Gas นะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราก็มี Venture ใหม่ มี Joint Venture ใหม่ของธุรกิจที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของปีนี้เรียบร้อยแล้ว
จริงๆสาระสำคัญของการร่วมทุนระหว่างสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชนกับบริษัท Shizuoka Gas สำคัญมากเพราะว่าเป็นการร่วมทุนข้ามชาติที่เกี่ยวกับแก๊สในบริษัทเอกชนครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากการเป็นครั้งแรกในเรื่องของการร่วมทุนแล้วเนี่ยมันก็เป็นครั้งแรกของการที่ได้ขายแก๊สจริงๆในประเทศไทยโดยบริษัทต่างชาติโดยแต่เดิมเนี่ยคนที่จะขายแก๊สได้จริงๆเนี่ยเนื่องจากว่า เนื้อของแก๊สธรรมชาติเนี่ยการที่จะออกนอกแนวท่อค่อนข้างยากเรามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะทำให้แก๊สเนี่ยออกนอกแนวท่อเพื่อไปขายอุตสาหกรรมที่อยู่นอกแนวท่อได้แก๊สธรรมชาติมีข้อดีเยอะมากนะครับทั้งสะอาด ทั้งราคาถูกกว่า LPG เรื่องของการเผาไหม้ของแก๊สธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เกิดพวกตะกอนพวกอะไรต่างๆที่อยู่ในเตาเผาเนี่ยน้อยลงซึ่งก็ทำให้บริษัทเนี่ยนอกจากประหยัดเชื้อเพลิงแล้วด้วยเนี่ยสามารถประหยัดเรื่องค่าทำความสะอาดเรื่องค่า maintenance ของพวกเตาเผาได้เยอะมากทำให้หลายคนเนี่ยสนใจแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าคนเขาจะอยากจะมาทำกับเรา 100% นะครับเพราะว่าอาจจะด้วยชั้นเชิงชื่อเสียงของสแกนอินเตอร์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่แล้วกันเราอาจจะทำขึ้นมาบริษัทเราเกิดขึ้นมาแค่30กว่าปีเราไม่ใช่บริษัทที่เกิดขึ้นมา100ปีหรือบริษัทที่เป็นของรัฐวิสาหกิจครั้งนี้เนี่ยที่ Shizuoka Gas เข้ามาร่วมทุนเนี่ยทำให้สร้างภาพลักษณ์ของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเพิ่มขึ้นมหาศาลนะเพราะ Shizuoka Gas เนี่ยก็เป็นบริษัท top 4 ของประเทศญี่ปุ่นที่ว่าด้วยเรื่องของพลังงานนะครับวันนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยชื่อเสียงของเรา2คนร่วมกันกลายเป็น Thai Japan Gas Network หรือว่าบริษัทเครือข่ายแก๊สธรรมชาติไทยญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้มากขึ้นในการที่จะเข้ามาซื้อแก๊สจากเรานำไปใช้ทดแทน LPG ที่เขาใช้อยู่แต่เดิมสำหรับโรงงานที่อยู่นอกแนวท่อซึ่งก็เราก็มั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มยอดขายให้เราเป็นเท่าตัวแต่เดิมที่เรามีปัจจุบันนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Shizuoka Gas ก็จะถือหุ้นในบริษัทเครือข่ายแก๊สไทยญี่ปุ่น 49% สแกนอินเตอร์ถือ 51% เป้าหมายของเราเนี่ยแต่เดิมตอนนี้เนี่ยเราขายแก๊สอยู่เราประมาณ 4,000 ถึง 5,000 MMBTU ต่อวันนะก็พูดง่ายๆ 4,000 ถึง 5,000 หน่วยด้วยที่ Shizuoka Gas เข้ามาปุ๊บเนี่ยเครือข่ายของบริษัทญี่ปุ่นที่เขามีอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยเขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าเขาสามารถเอามาให้เราเนี่ยได้เพิ่มเป็นเท่าตัวจาก 4,000 ถึง 5,000 เนี่ยเราจะสามารถเจอกันที่ 10,000 ได้ภายในประมาณ2ปีซึ่งตอนนี้ตั้งแต่ก่อนที่เขาเข้ามาเริ่มทำเซ็นสัญญากับเราเนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าได้แน่นอนซึ่งพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยจากแต่เดิมยอดขายนะฮะที่เรามีอยู่ประมาณ 400-500 ล้านคิดว่าสามารถที่กระโดดขึ้นไปถึง 1,000 ถึง 1,500 ล้านได้อย่างไม่ยากเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากการที่เราได้รับเงินบางส่วนกลับมาจากการขายหุ้นเราก็ยังได้ประโยชน์จากการที่ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยทั้งสองทางเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยสแกนอินเตอร์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจแก๊สแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเราทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะมันอาจจะเราไม่โฟกัสหรือเปล่าหรืออะไรจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆเราเนี่ยเริ่มต้นทุกอย่างจาก core value ของแก่นกลางแก่นแท้ของเราที่เป็นวิศวกรรมทางด้านธุรกรรมเกี่ยวกับพลังงานเราเริ่มต้น จากธุรกิจแก๊ส อันนั้นเป็น core value คือ business unit อันที่ 1 ของเรา แก๊สเราประกอบไปด้วยแก๊ส NGV นะฮะเรามี Master Station ที่ผลิตแก๊ส NGV ให้กับปตท.มีสัมปทาน 20 ปี เรามีสัมปทานการขนส่งแก๊ส NGV จากสถานีของเรานะฮะไปสู่สถานีลูกอื่นๆของปตท.ที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเรามีสัญญาที่ขนส่งแก๊สจากสถานีอื่นที่ไม่ใช่สถานีเรานะฮะไปอยู่สถานไปให้กับ กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็นอกกรุงเทพก็ยังมีด้วย ก็เป็นเรื่องของการขนส่ง นอกจากนั้นนะฮะเราก็ว่าด้วยเรื่อง TJN ที่เราคุยกันวันนี้คือ Thai Japan Gas Network ก็คือการขายแก๊สธรรมชาติอัดเข้าโรงงานอุตสาหกรรม และแก๊สธรรมชาติเหลวเข้าโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่นอกแนวท่อ ก็เป็นเครือข่ายของแก๊สสำหรับอุตสาหกรรมไอ้ตรงนี้เป็นกลุ่มธุรกิจแก๊สแน่นอนกลุ่มธุรกิจแก๊สเกิดมาได้ไงเกิดมาจากความเชี่ยวชาญของเราทางด้านวิศวกรรม เราไปทำ EPC เราไปทำก่อสร้าง เราไปเดินท่อเดินอะไรต่างๆให้กับเขา เราสามารถทำตรงนี้ได้ นอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของสัญญาที่เราได้รับจากปตท.เป็นการซ่อมบำรุงสถานี NGV ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลแต่เพียงผู้เดียว ตอนนี้ก็เป็นสัญญาที่เรายังค้างไว้อยู่อีกปีหนึ่งถึงจะหมด แล้วเราก็มั่นใจว่าในปีถัดๆไปเนี่ยเราก็จะประมูลสัญญาตรงนี้ได้เพิ่มด้วย กลุ่มธุรกิจแก๊สเป็นกลุ่มธุรกิจที่ 1 กลุ่มพลังงานกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มธุรกิจโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์ เราอยากจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น renewable energy เป็นพลังงานหมุนเวียนที่เราต้องการที่จะสร้างไฟฟ้าที่เกิดมาจากพลังงานสะอาด จากตอนนี้เนี่ยเรามี 2 ที่อยู่ที่ประเทศไทย และที่ใหญ่ของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่มินบูที่ประเทศพม่านะครับที่ประเทศพม่าเนี่ยเรามีสัญญาด้วยกัน 220 เมกแบ่งการสร้างออกไปทั้งหมด 4 เฟสด้วยกันนะเฟสที่ 1 COD เรียบร้อย รับเงินทุกเดือน ไม่ว่าจะเกิดโควิด ไม่ว่าจะเกิดรัฐประหาร ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม เรารับเงินตรงทุกเดือน เป๊ะทุกเดือนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้กับเราเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะเราก็อยากลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยในเฟส 2 ตรงนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มซาลงที่ประเทศพม่า หลังจากที่การรัฐประหารเริ่มซาลงที่ประเทศพม่า เราก็ได้ส่งทีมวิศวกรรมเนี่ยเข้าไปเริ่มก่อสร้างเรียบร้อยแล้วสำหรับเฟส 2 ซึ่งก็คิดว่าภายในกลางปีนี้เนี่ยเฟส 2 ก็จะเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วเราก็สามารถรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าที่มินบูเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว ในปีถัดไปเนี่ยคิดว่าเฟส 3 เฟส 4 เนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องรีบทำให้เสร็จ อันนี้ก็คือกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 คือกลุ่ม automotive ถามว่าทำไมกลุ่ม automotive ถึงเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ 3 เลย ตรงนี้เนี่ยมันมีมูลค่าสัญญาที่อยู่กับสแกนอินเตอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ ตรงนี้เราร่วมทุนกับบริษัทชอทวีจำกัดมหาชน ในการเข้าไปขายรถเมล์ตั้งแต่เมื่อปี 2018 ตรงนั้นเราขายรถเมล์ไปรวมมูลค่าการขายและการซ่อมบำรุงเนี่ย 4,200 ล้าน เราขายรถเมล์ไปแล้ว 1,800 ล้าน ตอนนี้ยังเหลือสัญญาอยู่ร่วม 2,000 ล้านนะครับ เพื่อที่จะซ่อมบำรุงรถเมล์ 489 คัน ให้กับขสมกให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ลดอัตราการเสียของรถเมล์ของเราเนี่ยจาก 15% ลงเหลือประมาณ 0.8% หรือใกล้ๆประมาณแถว 1% ซึ่งถือว่าต่ำกว่า standard ที่ขสมก.รับอยู่ตอนนี้ค่อนข้างเยอะมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าสำเร็จมากเลยในช่วงปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังมีธุรกิจอื่นๆอีกนะฮะธุรกิจอื่นๆก็ว่าด้วยเรื่องของการขนส่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องของการมาช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจที่เรามีอยู่ drive จากวิศวกรรมทางด้านพลังงานที่เรามีจากธุรกิจขนส่ง ตอนนี้เราขยับไปธุรกิจ IT เราก็มีตั้งบริษัทชื่อสแกน ICT ขึ้นมา ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยจากการเปิดบริษัทครั้งแรกเรามีสัญญาที่ทำกับภาครัฐและเอกชนเนี่ยร่วมเป็น100 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้าง significant หรือค่อนข้างดีมากๆ นอกจากนั้นนะฮะในตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาเราก็มีการเปิดบริษัทชื่อว่าสแกน MediHerb มุ่งเน้นทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการปลูกกัญชงก่อนนะฮะหลังจากที่เราเริ่มปลูกได้เราก็จะเริ่มสกัด แล้วเราหวังว่าเราจะ cover ทั้งต้นน้ำยังปลายน้ำของธุรกิจกัญชงได้อย่างครบวงจรครับ ผมคิดว่าเติบโตมากพอสมควรจากที่กล่าวไปนะฮะว่าเรามีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้าง ตอนนี้ก็คือเพิ่งจะต้นปีเพิ่งเปิดปีมาเสร็จปุ๊บร่วมทุนเลยกับบริษัทญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เราก็คาดว่าเรื่องของใบอนุญาตการปลูกกัญชงนะฮะก็จะเริ่มพอเริ่มได้ภายในเดือนนี้ ถ้าเกิดเราเริ่มได้เรื่องของการปลูกกัญชงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้ทันที ส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยเราเป็นลักษณะของการได้รับสัมปทาน เราลักษณะของการมีสัญญาระยะยาวกับภาครัฐ หรือว่ารัฐวิสาหกิจ ดังนั้นเนี่ยธุรกิจเดิมเนี่ยมันก็คงที่มั่นคงของมันอยู่ เราก็จะมีธุรกิจใหม่ที่น่าตื่นเต้น อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะฮะอย่างชิซุโอกะแก๊สที่เร็วๆเนี่ยโต 20-30%เนี่ยผมว่ามีแน่อยู่แล้ว เกิดจากชิซุโอกะแก๊สที่สามารถหาลูกค้าเข้ามาเพิ่มได้ ธุรกิจของมินบู หรือว่าโรงไฟฟ้าที่พม่าที่สามารถ COD เพิ่มได้อีกตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป แล้วก็เรื่องธุรกิจกัญชงที่คาดว่าจะได้รับใบอนุญาตตั้งแต่ต้นปีนี้ครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีสัญญาที่ไม่น่าจะทำให้ยอดขายมันตกลงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสัญญาที่เราทำกับภาครัฐ ความเสี่ยงจริงๆ ตอนนี้เนี่ยเราเรียกได้ว่าลดน้อยลงไปหมดแล้วนะครับ ความเสี่ยงหลักๆ จริง ๆ ของสแกนอินเตอร์เนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่โควิดขึ้นมาที่ประเทศพม่า รัฐประหารที่ประเทศพม่า ตอนนั้นเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรัฐประหารแล้วเขาจะจ่ายเงินเราหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเราก็กังวล แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราย้อนภาพกลับมาดูที่ประเทศไทย ประเทศไทยรัฐประหารหลายรอบ ไม่มีโรงไฟฟ้าไหนปิดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้ โดยเฉพาะที่ประเทศพม่าเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยไฟฟ้าที่เขามีอยู่เนี่ยสามารถเสิร์ฟคนได้เพียงแค่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ดังนั้นการที่เราไปมีโรงไฟฟ้าตรงนั้นเนี่ยมันคือความจำเป็นของประเทศเขามาเขาไม่สามารถปิดโรงไฟฟ้าเราได้แน่นอน เรามีสัญญากับภาครัฐ แล้วเราไม่ได้มีสัญญากับ state เรามีสัญญากับ government เลย สัญญากับภาครัฐของ government เลยเซ็นโดยกระทรวงการคลัง และกระทรวงพลังงานของประเทศพม่า ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือแค่อย่างเดียวว่า เอ้ยแล้วเขาจะจ่ายเงินเราตรงไหม เราครบไหม ปีที่ผ่านมารัฐประหารมาทั้งปี ไม่เคยมีสักเดือนหนึ่งที่จ่ายเงินช้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะถือว่าเป็นสัญญาที่ดีมากๆ เท่าที่เรามี ถือว่าความเสี่ยงได้ถูกพิสูจน์ไปแล้วว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มี
Audio Jungle. Audio Jungle.